สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับรถวัยรุ่นนิยมนะครับพี่กับเจ้านี้เลย Honda Civic FC 1.8 EL นะครับแต่ว่าคันนี้ได้เป็นตัว E นะข้างๆเป็นตัว EL นะครับพี่นะครับตัวรถได้เป็นปี 2017 นั่นเองนะพี่กับราคา 499,000 บาทผ่อนเริ่มต้น 8,000 บาทเท่านั้นพี่ได้ Honda Civic ไปขับสวยๆกันเลยนะครับผมนี่ไปดูล้อแม็กอลลอยเดิมมาพี่ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ครับพี่ กระจังหน้าโครเมียมนะครับ สวยๆกันเลยพี่คันนี้ปี 2017 นะครับเลขไมล์เพียง 90,000 นะครับผมราคา 499,000 บาท นะครับพี่มาอีกคันพี่เป็นปี 2016 เลขไมล์108,000 โลเท่านั้นพี่ Honda Civic FC 18 ตัว EL นะครับพี่จัดทรงลงล้อแปลงโฉมมาให้เรียบร้อยครับพี่นี่กระจังหน้าคมเขาเรียกว่ากระจังหน้าแบบดำแบบ Piano Black นะครับพี่เนาะไฟหน้าได้เป็นแบบ LED เรียบร้อยนะครับคือถอด RS มาใส่กันเลยนะครับพี่ล้อแม็กได้มาหล่อๆกันเลยให้รัดด้วยยางมิชลินนะครับพี่ นะครับยางปี 2023 นะครับเช็คมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับพี่ล่องไมล์เพียง106,000 โลเท่านั้นให้กับราคา 499,000 บาทนะครับพี่คันนี้ผ่อนเริ่มต้น 8,000 บาทเช่นเดียวกันเนี่ย แล้วก็นี่มาเลยพี่ Top of the Week ของเรานั่นเองครับพี่ Honda Civic FC 1.5 RS Turbo นะครับพี่ RS Turbo ครับรถเป็นปี 2019 เลขไมล์อยู่แสนกลางเท่านั้นนะครับพี่ เลขไมล์อยู่แสนกลางเท่านั้นเลยนะครับพี่กระจังหน้าสีดำ Piano Black ไฟหน้าแบบ LED เลยนี่คือตัวแท้ของเขาเลยครับได้ชุดแต่ง RS รอบคันมีไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างแล้วก็สปอยเลอร์หลังอันใหญ่ตรงนั้น นะครับพี่กันสาดติดตั้งมาเรียบร้อยครับพี่เสาอากาศชีพฉลามมีมาให้ นะครับผม หล่อแล้วเอาการเลยครับพี่ล้อแม็กเป็น two-tone ปัดหน้าเงานะครับพี่ลมดำแน่นะครับพี่ปัดหน้าเงามีลมดำอีกนะครับผม นะครับพี่รถเป็นปี 2019 กว่าราคา 699,000 บาทครับพี่นะนี่เลยทั้ง3คัน นะครับพี่ ทั้ง3คันสวยๆเลยสนใจติดต่อได้ผมเซลแบ็คธอร์ออโต้นะครับผมสวัสดีครับ